สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชริดาพรหมโยธีค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านได้คอมเมนต์เข้ามาอยากจะให้ปอมเจาะเกี่ยวกับเรื่องของทองคำสำรองของสหรัฐ ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ในคลังของสหรัฐจริงหรือเปล่า วันนี้ Good Sharing ก็เลยจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอมด้วยนะคะ และที่สำคัญขอบคุณสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ diipCBD ค่ะ สหรัฐอ้างว่ามีทองคำสำรองกว่า แปดพัน ตัน แต่ไม่มีใครได้เห็นทองคำเหล่านี้จริงๆ มาหลายสิบปีแล้วค่ะ ว่ากันว่าทองคำแท่งพวกนี้ถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยที่มีการป้องกันเข้มงวด ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ Fort Knox ในรัฐเคนตักกี้ค่ะ ซึ่งแค่ที่เดียวนะคะ ก็เก็บทองได้ประมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ตัน คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของทองทั้งหมดที่สหรัฐถือครอง ส่วนที่เหลือก็ถูกแบ่งเก็บไว้ที่ ยู เอส Mint ก็คือสำนักงานกษาปณ์สหรัฐอเมริกา และ Federal Reserve Bank of New York ธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกาสาขานิวยอร์กค่ะ รวมแล้วสำรองทองคำของสหรัฐยังคงอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ตันมานานหลายสิบปี แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง และมูลค่าทางบัญชีหรือว่า book value ของทองคำเหล่านี้ก็ถูกตรึงไว้ที่ราคาเฉพาะมากๆค่ะ ก็คือ สี่สิบสอง ดอลลาร์ ยี่สิบสอง เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ รวมแล้วนะคะเป็นมูลค่าแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แต่ปัญหาก็คือว่าราคานี้เนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดในปัจจุบันมากๆ ทองคำสำรองของสหรัฐจึงถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาล แม้ในบัญชีจะยังไม่ได้อัปเดตราคาตามตลาดมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ตามค่ะ ย้อนกลับไปปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ช่วง Great Depression ประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ยกเลิกมาตรการทองคำสำหรับประชาชน แล้วก็ออกคำสั่งยึดทองคำส่วนบุคคล โดยใช้คำสั่งที่เรียกว่า Executive Order หกหนึ่งศูนย์สอง บังคับให้ชาวอเมริกันส่งมอบเหรียญทองแล้วก็ทองคำแท่งให้รัฐบาลแลกกับเงินกระดาษค่ะ นี่เป็นเรื่องที่ถกเถียงมากในเวลานั้น แต่ก็ทำให้ทองคำเนี่ยหลั่งไหลเข้าสู่คลังสหรัฐมหาศาลเลยค่ะ จากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็มีการสร้างฟอร์ท น็อกซ์เพื่อเก็บทองคำเหล่านี้พอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ชาติต่างๆ โดยเฉพาะยุโรปค่ะ ก็ส่งทองมาฝากไว้เพื่อหนีภัยสงคราม และก็เพื่อให้ปลอดภัยจากนาซีและก็โซเวียต ผลก็คือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฟอร์ท น็อกซ์ มีทองคำสูงสุดถึง สองหมื่น ตัน คิดเป็นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทองคำที่บันทึกไว้อย่างเป็นทางการทั่วโลกค่ะ ทีนี้พอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด การประชุม Bretton Woods Conference ตกลงให้ดอลลาร์สหรัฐผูกกับทองคำที่ สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ประเทศอื่นก็ผูกค่าเงินตนเองกับดอลลาร์อีกทีหนึ่งค่ะ ทองคำมหาศาลใน Fort Knox จึงกลายเป็นหลักประกันมูลค่าของดอลลาร์และสร้างความมั่นใจให้กับคนทั้งโลกค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสาม สหรัฐเริ่มขาดดุล ใช้เงินกับสงคราม ด้านประเทศต่างๆที่ถือดอลลาร์นะคะ ก็เริ่มมาแลกทองคำคืน ทองก็เลยไหลออกจากคลังเรื่อยๆค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประธานาธิบดีนิกสันประกาศปิดหน้าต่างทองคำ ยุติการแลกดอลลาร์เป็นทองคำ ก็ปิดตำนานมาตรฐานทองคำค่ะ ทำให้โลกนั้นเข้าสู่ระบบ Fiat Money เต็มรูปแบบ Fiat Money ก็คือค่าเงินที่ไม่ได้ผูกกับทอง หรือว่าสิ่งมีค่าใดๆ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละค่ะ เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้ถือทองนะคะ แต่ว่าถือ Gold Certificate ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทองทั้งหมดถูกโอนให้กระทรวงการคลังสหรัฐหรือว่า ยู เอส Treasury โดยเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐมีเพียง Gold Certificate ซึ่งตีราคาทองไว้ที่ สี่สิบสอง ดอลลาร์ ยี่สิบสอง เซนต์ต่อทรอยออนซ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยในบัญชีเฟดทองนี้มีค่าแค่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ mark to market ให้เป็นราคาปัจจุบันค่ะ แล้วทำไมยังต้องเก็บทองไว้เยอะขนาดนี้ คือทองคำเนี่ยยังถูกมองว่าเป็นกันชนความเสี่ยงค่าเงินหรือว่า hedge against currency risk วุฒิสมาชิกท่านหนึ่งนะคะของสหรัฐเคยบอกว่าทองเนี่ยยังให้มูลค่ากับดอลลาร์อยู่ แม้จะไม่ชัดเจน แต่ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพค่ะ แต่ในราคาทองตลาดตอนนี้เนี่ยคือสูงกว่า สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ทำให้ทองสหรัฐในบัญชี Treasury ยังถูกบันทึกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แม้ถ้าเกิดตีราคาตลาดจริง มองว่าอาจจะสูงหลายร้อยหลายพันล้านดอลลาร์เลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดปรับราคาทองคำที่เก็บเอาไว้ให้เป็นปัจจุบัน จะส่งผลอย่างไรกันบ้าง ก่อนจะไปฟังกันค่ะ อยากฝากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับหรือว่าความเครียดสะสม แอดไลน์มาคุยกับทีมงาน diipCBD ได้ค่ะ เขามีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะช่วยให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับปัญหาของแต่ละท่านได้ตรงจุด ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่ ไลน์ at dip Good Sharing ปอมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ หรือว่าจะยิงผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยเรื่องความเครียดและการนอนหลับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ผ่านทางไลน์นี้ค่ะ หรือว่าจะซื้อผ่านตะกร้าที่ปอมปักไว้ก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้ที่ปอมกินค่ะ เป็นตัวนี้สีแดงค่ะ อันนี้คือตื่นมาแล้วปวดไปทั้งตัวเมื่อวานออกกำลังกายหนักไปหน่อยค่ะ ก็เลยทานตัวนี้แล้วก็ดีขึ้นเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจลองสั่งซื้อได้เลยค่ะ กลับมาที่เรื่องของทองคำสหรัฐค่ะ ที่บอกว่ามีจำนวนมาก แล้วทำไมไม่ mark to market หรือปรับมูลค่าของหลักทรัพย์ให้เป็นจริงตามราคาตลาดล่าสุด นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากนะคะ อย่างเช่นเจมส์ ริคาร์สผู้เขียน Currency Wars ก็เสนอให้สหรัฐเนี่ยตีราคาทองตามตลาด เพื่อที่จะเพิ่มสินทรัพย์แล้วก็ช่วยลดหนี้ของสหรัฐได้ค่ะ แต่รัฐบาลสหรัฐก็ยังเลือกบันทึกราคาทองคำแบบเดิมนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าเกิดรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ปรับมูลค่าทองคำขึ้นจากเดิม สี่สิบสอง ดอลลาร์โดยประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ใช้กันมา มาเป็นราคาปัจจุบันคืออยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ มันจะเกิดอะไรขึ้น เอามองในแง่บวกก่อนค่ะ คือมูลค่าทองคำในคลังของสหรัฐเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นมหาศาลจากประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน อาจจะทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังสามารถออก Gold Certificate ใหม่ให้เพิ่มขึ้น โดยใช้มูลค่าใหม่ค้ำประกันค่ะ เฟดก็อาจจะนำเจ้า Certificate เหล่านี้มาขยายงบดุล ส่งผลให้มีช่องสำหรับการอัดฉีดสภาพคล่อง หรือว่าแม้แต่ใช้ลดหนี้รัฐบาลได้ในทางบัญชีค่ะ แต่ทีนี้ถ้ามาดูในแง่ฝั่งตรงกันข้ามกันบ้างผลกระทบที่อาจจะตามมา ประเด็นแรกเลยค่ะ เกิดความไม่ไว้วางใจในระบบเงิน fiat หรือว่า fiat currency ถ้าเกิดประเทศอื่นเนี่ยมองว่าสหรัฐ reset ระบบโดยใช้ทองคำเป็นเครื่องมือ ตรงนี้อาจจะสั่นคลอนสถานะดอลลาร์ในฐานะเงินสำรองโลก เพราะว่าเหมือนกับยอมรับนะคะว่าทองคำยังมีอำนาจเหนือดอลลาร์ บั่นทอนเสถียรภาพของระบบการเงินนานาชาติ โดยเฉพาะกับประเทศที่ถือดอลลาร์จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็เลยปล่อยให้ราคาตามบัญชีอยู่ที่เดิม เพื่อที่จะคงระบบที่พึ่งพาเงินดอลลาร์ต่อไปค่ะ ใน Fort Knox มีความลับมากค่ะ เพราะว่าที่ Fort Knox เนี่ยไม่เปิดให้สาธารณะเข้าไปชมนะคะ ในอดีตก็มีข่าวลือว่าสหรัฐเนี่ยแอบส่งทองไปลอนดอน หรือว่าเอาทองไปปล่อยกู้เงียบๆ บางคนถือขั้นเชื่อว่าทองใน Fort Knox เป็นทองปลอมเคลือบทอง ภายในเป็นทังสเตนค่ะ เพราะทังสเตนมีความหนาแน่นใกล้เคียงทอง ทำให้เวลาชั่งแล้วน้ำหนักเท่ากันค่ะ ทีนี้ก็ต้องถามว่าแล้วเคยมีการตรวจสอบกันบ้างไหม คือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลังมีกระแสลือว่าทองนั้นถูกใช้จ่ายหนี้สงคราม ก็มีการตรวจสอบบางส่วนนะคะ แต่ว่าเป็นการสุ่มเพียงแค่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทองทั้งหมดค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีหนังสือกล่าวหาว่าทองเนี่ยหายไป สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ดังนั้นกระทรวงการคลังก็เลยเปิด Fort Knox ให้บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สื่อ หนึ่งร้อย คนเนี่ยเข้าไปดู แต่เขาเปิดห้องเดียวค่ะ ให้ถือทองถ่ายรูป ไม่มีการตรวจ serial number ชั่งน้ำหนักหรือว่าทดสอบเนื้อทองเลยค่ะ มาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เริ่มมีการตรวจสอบจริงจังขึ้นนะคะ ตรวจ serial number แต่ว่าตรวจแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทองแท่งทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นก็หยุดแล้วก็เปิดเผยเพียงว่าอ๋อตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เคยมีรายงาน audit เต็มฉบับเปิดเผยต่อสาธารณชนเลยค่ะ ปีที่ผ่านมาตามรายงานของ Financial Times ระบุว่าธนาคาร เจ พี Morgan แล้วก็ เอช เอส บี ซี เนี่ยได้มีการขนทองคำกว่า แปดพัน แท่งจากลอนดอนไปนิวยอร์ก เพราะราคาในนิวยอร์กแพงกว่าลอนดอน ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ให้เหตุผลว่าพวกเขาใช้ทองคำเพื่อทำ arbitrage ในการปิดสัญญาฟิวเจอร์ส ก็คือการทำกำไรจากการซื้อสินทรัพย์ชนิดเดียวกันในตลาดหนึ่ง แล้วก็ขายในอีกตลาดหนึ่งที่ราคาสูงกว่า โดยอาศัยความต่างของราคาเพื่อให้ได้กำไรค่ะ โดยที่ความเสี่ยงต่ำหรือว่าไม่มีความเสี่ยงเลย ทีนี้หลายคนก็เอามาตีความค่ะว่าทองในสหรัฐหมดแล้ว ก็เลยต้องเอาทองคนอื่นมาประกันค่ะ นักเศรษฐศาสตร์และธนาคารกลางมักจะบอกว่าไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลจะโกหกเรื่องทอง เพราะว่าความเสียหายเนี่ยอาจจะใหญ่มาก แต่หลายคนรวมถึงอีลอน มัสก์ยังไม่เชื่อ เขาเคยโพสต์ใน X หรือว่า Twitter เก่านะคะ บอกว่าให้ไลฟ์ที่ Fort Knox ไปเลย ให้คนทั้งโลกดูกันไปเลย คือถ้าวันใดวันหนึ่งทองใน Fort Knox เนี่ยหายจริง จะกระทบความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์ในฐานะเงินสำรองโลก อาจจะกระตุ้นให้หลายประเทศกลับมาเรียกร้องระบบผูกทอง และเกิดวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ แต่รัฐบาลสหรัฐยังเลือกที่จะรักษาเป็นความลับ โดยอ้างเรื่องของความมั่นคงและก็ต้นทุน ก็เลยไม่เปิดให้เข้าไปชมนะคะ สรุปว่าวันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าทองสหรัฐสูญหายหรือเปล่า ตามข้อมูลทางการทองทั้งหมดอยู่ครบค่ะ แต่ว่าความโปร่งใสที่ไม่เคยตรวจสอบเต็มรูปแบบ ก็ยังคงเปิดช่องให้เกิดคำถาม เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า Fort Knox จะถูกตรวจสอบโดยอิสระหรือไม่ เพราะว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญต่ออนาคตของเงินดอลลาร์ และก็ระบบการเงินโลกทั้งหมดเลยค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเปิดมุมมองคุณผู้ชมในต่างประเทศไม่มากก็น้อยค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ วันนี้ปอมชาลิดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ